อันนี้จึงเป็นที่มาของการ ออกแบบโครงสร้างข้อมูล ที่เก็บ ข้อมูลด้วยการโยงเนี่ยนะครับในอีกลักษณะหนึ่งที่เรียกว่าการโยงแบบมีปมหัว นะครับปมหัวก็เรียกกันว่า header นะครับหรือว่า header node ไอ้ปมหัวนี่คืออะไรนะครับปมหัวนี่ก็คือปมพิเศษปมหนึ่งที่เก็บเป็นปมแรกของการโยง ดังรูปนี้ครับ ปมหัวก็คือปมสีชมพูนี่เอง และถ้าสังเกตดีๆนะครับ ผมก็ถือโอกาสเปลี่ยนชื่อ ของ field ที่เคยชื่อว่า first นะครับให้กลายเป็นชื่อว่า header ไปเลย นะจะได้สร้างความแตกต่างนะครับว่าเรากำลังพูดถึงการโยงแบบมีปมหัว ไอ้เจ้าปมสีแดงหรือว่าปมหัวเนี่ยนะครับมันเป็นปมพิเศษทำไมมันถึงเรียกว่าพิเศษนะครับ มันพิเศษก็เพราะว่า จะเป็นปมซึ่งเมื่อเกิดแล้วไม่เคยถูกลบ นะครับคือเราในฐานะถ้าจะเป็นคนเขียน class link node แบบมีปมหัวเนี่ยนะครับเราก็ต้องไม่ให้ method ไหนเลยนะครับที่ลบปมหัวทิ้ง คือเราจะมั่นใจครับว่าปมหัวหลังจากเกิดแล้วเนี่ยจะไม่เคยถูกลบ และ อีกคุณสมบัติพิเศษอันหนึ่งนะครับที่อาจจะดูแล้วแปลกๆนะครับคือมีปมหัวไว้เนี่ยแต่ไม่เก็บข้อมูลนะครับ จะไม่เก็บข้อมูล ข้อมูลจะเริ่มเก็บตั้งแต่ปมที่สองเป็นต้นไป ปมแรกไม่เก็บที่เรียกว่าปมหัวเนี่ยนะครับ ด้วยความที่บอกว่าห้ามลบปมหัว แล้วมันเกิดตอนไหนล่ะ มันเกิดตอนที่เรา new link collection ครั้งแรกที่ constructor เนี่ยต้องสร้างปมหัวให้อัตโนมัติให้กับ field header เลยเป็นรูปนี้ นะครับเพราะฉะนั้น หลังเรียก new link collection ใหม่ๆจะต้องเป็นรูปนี้ size เป็นศูนย์ header ไม่ใช่เป็น null นะครับ header ก็จะอ้างอิงไปยัง ปมพิเศษที่จองไว้ทันที โดยปมนี้ field ที่ชื่อว่า element ของมันไม่เก็บข้อมูลไม่มีข้อมูลนะครับส่วน field ชื่อว่า next ก็เป็น null ไป แล้วถ้ามีการเพิ่มข้อมูลเราก็จะเพิ่มข้อมูล หลังปมหัว เห็นไหมครับ ถ้ามีการเพิ่มข้อมูลนะครับก็จะเพิ่มข้อมูลหลังปมหัว ก็กลายเป็นตอนนี้ size เป็นหนึ่งละแล้วก็เพิ่ม a แล้วถ้าเราเพิ่มข้อมูลอีกตัวศูนย์เพิ่ม b นะครับก็จะได้รูปบนขึ้นไปก็จะเพิ่มหลังปมหัวอีกละ นะครับเพราะฉะนั้นคำว่าเพิ่มคือเพิ่มหลังปมหัว ก็มาดูลักษณะของการเขียนโปรแกรมเลย เปรียบเทียบระหว่างกรณีการโยงแบบไม่มีกับการโยงแบบมีปมหัว ข้างบนเป็นแบบไม่มีปมหัวนะครับแต่ข้างล่างเป็นแบบมีนะครับ ก็เริ่มที่ตัว ชื่อ field ก่อน แบบไม่มีเนี่ยเราให้ชื่อว่า first นะครับ แบบมีปมหัวนี่ผมขอไม่ใช้ first ละใช้คำว่า header แทน โดย header ตอนเริ่มต้น ให้จองไว้เลยหนึ่ง node นะครับ จองปมไปเลยครับ ให้ element มีค่า null แล้วก็ next มีค่า null เพราะฉะนั้นถ้ามีใครมา new link collection ปั๊บในกรณีมีปมหัวเนี่ยจะสร้างปมให้เลยทันทีหนึ่งปม ในขณะที่กรณีแบบไม่มี ถ้ามีใครมา new link collection เนี่ยก็จะได้ first เท่ากับ null ไป และแน่นอนก็ต้องมีตัวแปร size เหมือนกันนะครับ มี constructor เหมือนกัน ซึ่งไม่ต้องทำอะไร เพราะว่าเราสร้างปมหัวไว้แล้วตอนที่สร้าง object ส่วนการ add นะครับอันนี้จะต่างกันละ add แบบไม่มีปมหัวที่เราทำมาเนี่ยนะครับ เราจะ add ไว้เป็นปมแรกเสมอ ปมใหม่จะเป็นปมแรก เห็นไหมครับ เราไป new link node เอา e ใส่เข้าไปนะครับ และให้ปมถัดไปคือปมแรกปมเก่า ผลที่ได้กลับมาก็ไปใส่ไว้เป็นปมแรก ส่วนกรณี add แบบมีปมหัวเราจะ add ไว้หลังปมหัว เห็นไหมครับ ถึงได้ส่ง header จุด next ไปที่ปมใหม่ แล้วสิ่งที่ได้กลับคืนมานะครับ ให้เก็บหลังปมหัวก็คือ header จุด next เช่นกัน แล้วก็เพิ่มขนาดเหมือนกัน ก็จะเห็นความแตกต่างที่เห็นชัดเจนนะครับ ก็คือปมหัวถูกสร้างตอนที่เรา new ครั้งแรก การเพิ่มใช้วิธีเพิ่มหลังปมหัวแทน แทนที่จะเพิ่มที่ปมแรก ก็ขอเปรียบเทียบต่อของการเขียน สอง แบบนะครับ ใน method contains บ้าง มีหัวเหมือนกันนะครับ แบบไม่มี header เนี่ย เราก็เริ่มที่ปมแรกเลยคือ first สำหรับกรณีที่มี header node นะครับ เราก็จะไปเริ่ม ค้นที่ปมหลังปมหัว โดยใช้ header จุด next เป็นปมแรกที่จะเริ่มค้น หลังจากนั้นก็เข้าไปค้นตามปกตินะครับตราบเท่าที่ node ไม่เท่ากับ null นะครับ แล้วก็เปรียบเทียบว่าข้อมูลที่เก็บที่ node นั้นเนี่ยมันเท่ากับตัวที่เราจะค้นหรือเปล่า ถ้าใช่ก็ return จริงไป ถ้าไม่ใช่ก็กระเถิบไปอีกหนึ่งตำแหน่งนะครับ วนจนครบแล้วถ้าไม่เจอก็ return false ไป ก็เหมือนกันหมด ต่างแค่จุดเริ่มต้น ปมเริ่มต้นที่จะค้น ในกรณีที่เรามีปมหัวเราต้องค้นเริ่มปมถัดจากปมหัว เพียงเท่านั้นเอง เอาละครับ ก็มาดู method remove ซึ่งจะได้เห็นความดีนะความเด่นของการเก็บการโยงแบบมี header node ก็ขอแสดง remove นะครับ แบบเดิมก่อน แบบเดิมนะครับ คือแบบที่ไม่มี header method remove เราจะต้องเขียนมี สาม กรณี กรณีที่ หนึ่ง คือ A ไม่มีปมแรกใช่ไหม ถ้าไม่มีก็คือการทำงานไป ถ้ามีแล้วใช่ข้อมูลที่อยากจะลบอยู่ที่ปมแรกหรือเปล่า ถ้าใช่ก็ลบ ลบโดยการเปลี่ยน first ถ้าไม่ใช่ เราก็ต้องค้นนะครับ ให้ P ชี้ที่ปมแรก เพราะว่าเราจะสนใจปมถัดไป ว่าถ้ามันยังมีและปมถัดไปไม่ได้เก็บข้อมูลที่เราต้องการลบ ก็ให้กระเถิบไปปมถัดไปอีกนะครับ มันจะหมุนหลุดออกจากวงวน เราก็ตรวจสอบนะครับว่า เอ๊ะ แล้วมันมีปมถัดไปหรือเปล่าล่ะ ถ้า P มีปมหลังจากปมถัดไป ถ้าหลุดจากวงวนก็แสดงว่าค้นพบข้อมูลแล้วล่ะ อยากจะลบปมที่ถัดจากปม P ทิ้งไป ก็ลบได้ตามรหัสที่เขียน ซึ่งมันจุกจิกอยู่ในสองกรณีนี่แหละครับ คือกรณีที่ต้องมาตรวจสอบว่ามันมีปมแรกไหม แล้วข้อมูลที่ปมแรกคือข้อมูลที่เราอยากลบปะตอนนี้ถ้าผมเปลี่ยนการจัดเก็บเป็นแบบมีปมหัวปั๊บ ผมจะประกันได้ว่า ปมแรกเนี่ยที่เป็นปมหัวเนี่ยนะครับ ต้องมี ผมจะประกันได้ว่า ไอ้เจ้าปมแรกที่เป็นปมหัวเนี่ย รับรองไม่ได้เก็บข้อมูลที่เขาอยากลบ เพราะมันเก็บเนาครับ ดังนั้น ผมก็สามารถลบรหัสส่วนนี้ทิ้งไปหมดได้เลย เพราะมันไม่เคยเกิด ก็ทำให้โค้ดสั้นลง สะอาด ซึ่งก็เป็นผลดีโดยตรงของการมีปมหัวนะครับ และแน่นอนครับ เราก็ต้องเปลี่ยนให้เขาเริ่มค้นที่ปมหัว ให้ P เริ่มที่ header เพราะปมที่เราสนใจจริงๆ คือปมที่ถัดจาก P ชี้ไป นั่นก็คือปมที่เก็บข้อมูลตัวแรก เราก็เริ่มค้นโดยให้ P อ้างอิงที่ตัว header